การสำรวจหาสาเหตุและปัจจัยที่ทำให้เกิดวิกฤตหญ้าทะเลเสื่อมโทรมของคณะทำงานขับเคลื่อนการดำเนินงานและแก้ไขปัญหาการเสื่อมโทรมของแหล่งหญ้าทะเลในบริเวณจังหวัดตรังและจังหวัดกระบี่รวมถึงนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลจากสถาบันการศึกษาองค์กรและตัวแทนชุมชนยังคงดำเนินต่อไปที่เกาะมุกจังหวัดตรัง เพราะสถานการณ์หญ้าทะเลเสื่อมโทรมไม่ได้เกิดเฉพาะที่หมู่เกาะลิบงเท่านั้นแต่ยังพบความเสียหายของหญ้าทะเลอย่างต่อเนื่องบริเวณเกาะมุกถึงแหลมหยงหลำบ้านแหลมไทรและอ่าวมะขามจังหวัดตรังกลุ่มเกาะสีบอยาจังหวัดกระบี่และเกาะพระทองจังหวัดพังงา การเก็บข้อมูลแหล่งหญ้าทะเลบริเวณเกาะมุกของทีมนักวิทยาศาสตร์แบ่งออกเป็น3กลุ่มตามลักษณะงานที่เกี่ยวข้องกับระบบนิเวศหญ้าทะเลและความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านของแต่ละคนได้แก่ งานหญ้าทะเล งานสมุทรศาสตร์และสิ่งแวดล้อม และงานสัตว์ทะเลหายากเช่นเดียวกับการเก็บข้อมูลที่เกาะลิบง สภาพทั่วไปของหญ้าทะเลบริเวณเกาะมุกนั้นมีการแพร่กระจายของหญ้าใบมะกรูดใกล้บริเวณชายฝั่งซึ่งเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของพยูนจึงมีโอกาสพบเห็นพยูนใกล้ชายฝั่งทะเลได้บ่อยครั้งเนื่องจากพยูนเข้ามากินหญ้าทะเลในช่วงน้ำขึ้น โดยในการสำรวจและเก็บข้อมูลหญ้าทะเลครั้งนี้ยังคงพบความหนาแน่นของหญ้าทะเลชนิดหญ้าใบมะกรูดรวมถึงร่องรอยการคลูดไถกินหญ้าทะเลของพยูนอยู่ทั่วไป ส่วนหญ้าคาทะเลที่พบปะปนอยู่กับหญ้าใบมะกรูดนั้นมีลักษณะใบขาดสั้นไม่สมบูรณ์มีสีเขียวและสีน้ำตาลปะปนกันมีตะกอนปกคลุมใบและบางส่วนยืนต้นตายซึ่งพบทั้งบริเวณน้ำตื้นและพื้นที่น้ำลึก
สร้างความอ่อนแอ พอมีสิ่งเกิดความอ่อนแอขึ้นมาสิ่งที่ฉวยขึ้นมามันก็จะมียาพัดพาน้ำจืดเข้ามามากกว่าปกติได้เช่นเดียวกันตรงเนี้ย
ณปัจจุบันตอนนี้หลังจากที่เรามีการทำงานตรงนี้ถามว่ามีคำตอบที่ชัดเจนไหม
ข้อมูลนี้จะอยู่ในเรื่องของการ
มันต้องมีข้อมูลทางวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่มากขึ้นกว่านี้แต่เราพอที่จะคลำทางมองเห็นเรื่องราวว่ามันน่าจะเกิดจากเหตุการณ์อะไรและมันเกิดผลยังไงขึ้นมาได้บ้างบางส่วนแล้ว
ยังไงให้เขาเป็นเหยื่อของเหตุการณ์
คล้ายๆกันเลยพื้นที่ที่มันแห้งนะครับแล้วก็ตะกอนดินเนี่ยเราก็เอาไม้มะกรูดไปปลูกนะครับ
สักเป็นเดือนแล้วเราก็มีการ
จากการร่วมกันคิดช่วยกันศึกษาวิเคราะห์ของทีมนักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญทางทะเลเบื้องต้นพบว่าหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้หญ้าทะเลอ่อนแอลงจนเกิดความเสียหายมากมายขนาดนี้มาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
ค่อนข้างลึกนะครับ นอกจากนี้เนี่ยใน
Climate change มันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพความรุนแรงของตัวมหาสมุทร ปีนี้อาจจะเป็นปีที่เกิดเอลนิโญก็คือ
พี่ๆอาจารย์ทีมงานทุกท่านอะไรเงี้ยครับ
ร้อนกว่าปกติ และเหตุการณ์ลักษณะตรงนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วในปีใกล้ๆตรงนี้ก็คือปี 62-63 ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นปีเดียวกับการที่เราเริ่มพบหญ้าทะเลเริ่มเสื่อมโทรมลง ปรากฏการณ์ตัวนี้มันทำให้เกิดผลอะไรบ้าง มันเกิดผลก็คือทำให้น้ำแห้งผิดปกติเป็นเวลานาน มันทำให้หญ้าทะเลจะต้องตากแดดนานขึ้น โดยเฉพาะหญ้าคาทะเล เมื่อมีการตากแดดนานขึ้น มันก็จะมีความอ่อนแอลง อีกอันหนึ่งที่เราพบก็คือว่าปกติเนี่ยระดับน้ำทะเลก็จะอยู่สมดุลกับระดับน้ำใต้ดินเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดระดับน้ำทะเลลดต่ำลงปุ๊บ ตรงนี้ก็จะมีแรงดันมาก น้ำจืดก็จะไหลลงมาสู่ตรงพื้นดินที่เป็นทะเล น้ำจืดที่มันไหลลงมาเนี่ยมีผล เพราะว่าหญ้าทะเลเป็นหญ้าที่อาศัยอยู่ในทะเล เพราะฉะนั้นการมีน้ำจืดมากเกินไปก็จะมีผลเสียกับเขา อีกอย่างที่เป็นตัวสำคัญก็คือภายในดินเนี่ยปกติจะมีชั้นของเรียกว่าไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับที่เป็นสีดำๆเวลาเราขุดลงไป พอไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ยถูกน้ำใต้ดินเนี่ยดันขึ้นมา มันก็ทำให้ระดับไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ยเข้าไปอยู่ในที่ตื้นมากกว่าปกติ ก็จะส่งผลเสีย
นี่คือสมมุติฐานถึงสาเหตุความเสื่อมโทรมของแหล่งหญ้าทะเลที่เกิดจากการศึกษาข้อมูล คิดวิเคราะห์และสำรวจในระยะเวลาอันสั้น ซึ่งยังไม่สามารถระบุสาเหตุที่ชัดเจนได้ คณะทำงานและทีมนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลยังคงต้องเก็บรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลอย่างละเอียดต่อเนื่อง เพื่อให้ทราบถึงสภาพปัญหาและสาเหตุที่แท้จริง อันนำไปสู่การแก้ไขปัญหาและฟื้นฟูระบบนิเวศหญ้าทะเลต่อไป เพื่อให้แหล่งหญ้าทะเลกลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง สร้างความมั่นคงและมั่งคั่งในฐานะแหล่งผลิตสัตว์น้ำให้กับทะเลไทย เช่นที่เคยเป็นมา